เชื่อว่าหลายๆคนคงคิดถึงบรรยากาศการมาไร่รื่นรมย์ การได้กินข้าวเย็นในบรรยากาศฟาร์มแบบนี้นะคะ เปิ้ลก็ตั้งใจอยากจะยกครัวของไร่รื่นรมย์เนี่ยไปถึงที่บ้านของคุณค่ะ บรรยากาศยามเย็นทานข้าวกับครอบครัวอย่างอบอุ่นนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเมนู และแนะนำเมนูอาหารเช้าไปแล้วเนี่ย เมนูอาหารเย็นก็ แซ่บอร่อย healthy มาใกล้ๆเลยนะคะ จะแนะนำว่ามีอะไรบ้าง
เมนูแรกนะคะจะเป็นยำอิตาเลียนเคลน้ำสลัดเสาวรสค่ะ คืออยากบอกว่ารสชาติจัดจ้านมาก ใครมาต้องสั่งนะคะ อีกเมนูหนึ่งนะคะจะเป็นซีซ่าสลัดค่ะ น้ำซอสซีซ่าของเราผสมปลาเค็มชุมพรนะคะ คืออยากบอกว่า creamy และอร่อยมากทานคู่กับไข่เป็ด แล้วก็ในในจานสลัดก็จะมีดอกไม้อินทรีย์อย่างเช่นกุหลาบดาวเรืองที่เป็นดอกไม้กินได้ด้วยนะคะ คือดีต่อใจมากค่ะ เมนูถัดไปจะเป็นซุปเห็ดย่างนะคะ ใช้ผงธัญพืชแทนการใช้ครีมนะคะ ทานคู่กับครูตองอร่อยๆเลย อืม อร่อย ถัดไปก็จะเป็นเมนูสปาเกตตี้ต้มยำกุ้งค่ะ ซึ่งทำจากซอสต้มยำที่เรามีขายอยู่นะคะ อยากบอกเลยว่ารสชาติเหมือนมาม่ามาก มันอร่อยแล้วมันจัดจ้านทดแทนแบบจี๊ดจ๊าดมาก อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำสลัดถั่วดาวอินคานะคะ ทานคู่กับสลัดมันก็จะรสชาติแบบ sesame dressing เหมือนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเหมือนน้ำสลัดงานะคะ อร่อยเช่นกันค่ะ อันนี้ก็เป็นสปาเกตตี้ซอสกะเพราค่ะ ทำจากซอสกะเพราของเรานะคะ ซึ่งซอสกะเพราจะบอกเลยว่าเผ็ดจัดจ้าน อร่อยหอมกะเพรามากนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองดูค่ะว่า เอ๊ะ บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าซอสกะเพราหน้าตาเป็นยังไง ต้องลองค่ะ อืม แล้วอันนี้ก็เป็นนาโชข้าวหอมนิลผสมงาขี้ม่อนนะคะ มี dip ต่างๆให้เลือก อร่อยทุก dip เลยค่ะ อยากให้ลองดูค่ะ ซุปฟักทองนะคะ เป็นเมนูสุดท้ายที่อยากจะให้ทุกคนได้ลองไปชิมกันนะคะ เพราะเราใช้ฟักทองอินทรีย์แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของครีมค่ะ ดังนั้นอร่อยได้สุขภาพแน่นอนค่ะ เย็นนี้ใครนึกไม่ออกว่าจะทานอะไรดี อย่าลืมนึกถึงสินค้าไร่รื่นรมย์นะคะ มีน้ำสลัดให้เลือกหลายตัว และมีซอสต้มยำ ซอสกะเพราเอาไปผัดกับสปาเกตตี้ อิ่มได้ง่ายๆ สบายท้องแถมได้ประโยชน์ด้วยค่ะ